ท่านผู้ชมนะครับ เจแล้วฟาวไปงาน
ครับ
เจเฮ็ดหยังไว้กับตะวิน
เจ๊เขานึ่งเข้าไว้
ครับ
แล้วก็ไม่บอกใครด้วย
อ่า
เจ๊ไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วเออ
ครับ พี่น้องพอดีบ่าวเฒ่าจะกินข้าวเจแล้วว่าเฮ็ดไปแล้ว แต่ว่าบ่าวเฒ่าเอ้าพี่วิน เจแล้วหนึ่งเข่าเราเราบอกคือบ่เห็นติบเข่าท่านผู้ชมอ่าไม่หมอเกือบไม่น้ำแหงหมอแล้วพี่วินหมอหนึ่ง
แห้งเลยอยากมีกลิ่นนิดหนึ่งแล้ว
เขาเกือบใหม่พี่น้องดีที่บ่าวเฒ่าว่าอ้าวพี่วิน เจ๊เขานึ่งข้าวหรือยังอ่าเขาเกือบใหม่ท่านผู้ชมนะครับ นี่พี่น้อง มีกินอยู่หน่อยหนึ่งท่านผู้ชมดีนะครับ น้ำแห้งหมอหนึ่งพอดี เกือบไม่หวดนะครับ หวดบ้าวเทอไปแซ่แล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งหมอ เจแล้วเฮ็ดกับเขาไว้แล้วพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวน้ำบาวเถาเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ซุปซุปน้ำไม่สมนะครับ พ่อเมืองลาวให้มากับผักพี่น้องผักผักสด ผักชีมะเขือบักแตงพี่น้องลวกดอกแค่ปลาทูนะครับ เจเพิ่นใส่ไปตัวหนึ่งหมักเมาพี่น้อง พี่วินเพิ่นเบ้าเถาได้แกงนะครับแกงแกะ แกงถุงพี่น้องพี่วินเพิ่นอ่าซุปน้ำส้มเพิ่นกินบ่ได้นะครับ ได้แกงบ่าวเถาแวะตลาดซื้อแกงมาฝากเพิ่นนะครับ ไปเบิ่งหมอใช่ไหมพี่วิน
อ๋อ
หมอมาหมอเกือบไหมบ่
มาเกือบไม่
บ่เป็นหยังพี่น้องหมออยู่ในบ้าน <laughs> พี่วินว่าเอาไว้ให้เจเบิ่ง
ไม่ใช่เบิ่ง
เออ อยู่ในครัว
เออ
เกือบไหมบ่เป็นหยังท่านผู้ชม
เบิ่งเบิ่ง
เออ เอาพี่วินกินน้ำผมมาเนี่ย
เอาเลยครับ ผมกินที่หลัง
พี่วินกินที่ร้านพี่น้อง
ครับกินที่หลัง
พี่วินกินแกงใช่ไหม
กินแกงครับหน่อไม้ส้มกินไม่ได้
กินไม่ได้พี่น้อง
ครับ
อืมทำไมกินไม่ได้พี่วิน
เพราะมันเป็นริดสีดวง
พี่วินเป็นฤทธิ์สีดวงพี่น้อง
เออ หมอเขาบอกของดองห้ามกิน
หมอห้ามกินของดองห้าม
ครับ
อ่า เอาบ่าวเฒ่าก็จะกินผู้เดียวพี่น้อง แต่ว่าก็จะไม่ได้กินให้เบิ้งดอกนะครับ เจบ่อยู่อ่าบ่เห็นเจได้พี่น้องเด้อคืนนี้คืนวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปรับชมครับ ลุงส่งนะครับงวดที่ผ่านมาหกห้าตรงๆนะครับรอลุงส่งนะครับลุงส่งว่าขายของอยู่ตลาดนะครับ เลิกสามทุ่มครึ่งคืนนี้ จะลงให้เช้าวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้อง กับเขาเต็ม เขาเกือบใหม่ <laughs> ผู้ชมเออหมอนี่น้ำแห้งแล้วนะครับ เหลือแตะหวดนี่ครับบ่าวเถาพึ่งเอามาใส่นะครับ อันนี้บักเมาได้อพี่น้องเด้อบักเมา โอ้ซาบาทเจว่า ถุงบักไง เนี่ยกินผู้เดียว พี่วินเพิ่นกินอ่า แกง แกงแกะแกงถุงพี่น้องบ่าวเฒ่าเอิ้นแกงแกะเป็นแกงถุงนะครับแกงสำเร็จ เอาพี่น้องบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน จังไปฟังลุงทรงน้ำกันนะครับลุงทรงจะมาสามทุ่มครึ่งพี่น้อง นะครับลุงทรงขายของอยู่ตลาดนัดนะครับผม มากินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม เจมาแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอา
อะไร
เจ เจได้หนึ่งเขาไว้อยู่บ่
เอ้ย แมน ไม่แห้งบ่
เจว่าตั้งแต่เจไปจักโมง ชั่วโมงกลัวพี่น้อง
เอาบ้านเราคือสิบ่ได้
เอาพอดีจะกินเขา เออ
ว้ายแมนอีหลี
จะกินเขาท่านผู้ชมเจหัวตะมา
ว้ายเฮ็ดจังไดไม่เบิดบ่
น้ำแหงแหงหมอกำลังจะไหม
บ่ กินได้บ่ล่ะ
<laughs> กินได้อยู่
อุ้ยป้า
เอาพี่น้อง
ดบ่าวเฒ่ามาแต่เลียโตนเจ้าแท้
เจมา เจมาแต่เฮียนงานที่ท่านผู้ชม
คอยกะเรื่องคอยกะฟ้าว
นะครับเอาเดี๋ยวจังไปฟังนะครับผม ลุงทรงน้ำกันพี่น้อง
หืม
นะครับ
บ่าวเฒ่าเขากินได้อยู่นะ
ครับ สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่สอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะสี่ทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมนะครับรอลุงส่งพี่น้อง นะครับตอนนี้ลุงส่งอยู่ในสาย นะครับ กลับมาจากตลาดขายของแล้ว นะครับอยากให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับจากปากลุงส่งเกิดเลยรอนะครับสวัสดีครับลุงส่งครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม กลับมาฮอดบ้านแล้วเนาะครับ
ครับผม
อ่า เป็นยังไงฝนตกดีบ่
ฝนตกทุกมื้อ
ฝนตกห้ามตลาดเล่นมาลุงทรง
ครับตกทุกมื้อเลยตกช่วง
ค้าขายลุงทรงก็ว่าลำบาก
ตกช่วงเย็นทุกมื้อเลยครับผม
อืม อืมช่วงคนเลิกงานช่วงคนจะย่างตลาด
แม่ ครับ
อืม เอานะครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ลุงทรง นะครับเดี๋ยวกับมด เดี๋ยวกับ หมดฝนแล้วลุงทรง
ครับใช่ไหมพายุกำลังเข้าพายุกำลังเลงเข้า
อ่า ครับผมอืม คลิปนี้จะลงให้เช้า วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับ เขาคักนะลุงทรงเนาะหกห้าตรงๆ
ตรงๆเลย
เลขเด่นเลขวิ่งกับมาทั้งเก้าทั้งหก
ครับ
อ่า ให้ตรงกันเลยบ่ต้องรอดมาคุณลุงทรง
ไม่ต้องรอ
<laughs> คือเซียนนะครับเซียนแท้เซียนตัวจริง อ่าออกปุ๊บปล่อยเด็กปั๊บเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีสูตรของเพิ่น อ่า ลุงทรงอยู่ตลาดเก่าพานท่องมันบ่ครับ
ครับตลาดบ้านเก่ามีเห็นเรียบสีมาทักหลายคนอยู่
มีป่ะครับผม
มีอยู่ครับ
อยู่เอาลุงทรงบอก เอฟ ซี เพิ่นในฮะผู้ใดเพิ่นอยู่ละแวกนั่นเพราะเขตนั่นเป็นเขตอุตสาหกรรมโรงงานหลายเพื่อเพิ่นอยากแวะเข้าไปหาอยากไปอุดหนุนพี่น้องนะว่าลุงทรงขายของอยู่ไส อ่า
ตลาดตลาดบ้านเก่า พานทองชลบุรี
ครับ
ขายแกงแล้วครับขนมหวานครับผม
อ่า ขายแกงอีสานเฮ้าเด้อพี่น้องเด้อกับขนมหวาน นะครับเลิกงานแวะไปย่างตลาดขายทุกวันบ่ลุงทรง
ขายทุกวันครับผม
ตลาดบ้านเก่า พานทอง
ครับขายเฉพาะช่วงเย็นนี่แหละ
ขายเฉพาะช่วงเย็นพี่น้องลุงทรงว่าช่วงนี้นะฝนตกดูก็ลำบากแน่
สาม ลำบากแน่ครับผม
เออ <laughs> แวะ
บ่ได้ลำบากหลายอยู่
เอฟ ซี แวะไปถามหลายมาลุงทรง
มีอยู่ครับผมมีหลายคนอยู่
แวะไปถามได้แวะไปซื้อ
ถามได้ ได้แต่ละงวดเนี่ยถามเลขถามไปเลขกันเนี่ย
อ่าไปถามแนวทางลุงทรงเออนับพี่น้องแม่นนะครับผม อ่าหกห้าตรงๆนะครับมาตรงๆเลย นะครับ มื้อนี้นะครับลุงทรงจะให้ต่องวดครับงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อไปหาหยิบจับสลากกินแบ่ง หาลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะอ่าหรือผู้ใดอยู่ใกล้และแวกนั่น นะครับ ล่องแวะ ไปอุดหนุนพี่น้อง อาหารอีสานเฮาหรือของหวาน <laughs> แล้วลุงทรง
ก็ช่องแตงไทย ก็ช่องแตงไทย
อ่า ลอดช่องแตงไทยหรือจะแวะไปทักลุงทรงก็ได้อืมนะครับแวะไปทักไปถามกันได้
ครับ
เอานะครับเป็นกำลังใจให้ลุงทรงพี่น้องค้าขายหนาฝนกับธรรมดาเนาะครับท่านผู้ชมถ้าฝนตกคนกับบ่ค่อยย่างตลาดนะพี่น้อง สู่ลุงทรงเดี๋ยวฝนกับหมดแล้ว
ครับ
<laughs> เอา ลงให้ เอฟ ซี นะครับบ่ต้องรอ เอาเลยครับผม
ครับเอ่องวดวันที่สิบหกตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
เลขวิ่งเลขเด่นก็จะมีวิ่งหก วิ่งเก้า
ครับโอ้ได้ได้หกกับเก้าตัวเก้าแต่ครับลุงทรง
ตัวเก้านี่แหละสูตรเลขมันตรงเลขเก้าเลขเลขตามสูตร
ครับ วิ่งหกกับเก้านะครับ
ครับ
เป็นสูตรบน
จับคู่
ครับ
จับคู่ให้เป็นสองหก
เดี๋ยวนะครับลุงทรง
หก
จับคู่ สองหก
สองหกหกสี่
สองหกหกสี่
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หลัก เก้าก็จะมีสองเก้า
สองเก้า
เก้าหก
เก้าหก
เก้าห้า
เก้าห้า ครับ
จับจับคู่ตัวเด่นก็จะมีเด่นเอ่อ เน้นเน้นก็คือสองหก
เน้นๆคือสองหกครับผม
หกหกสี่
สองหกหกสี่
ครับแล้วก็แล้วแล้วเก้าก็จะมีเน้นเน้นกับเด่นเด่นกับสองเก้ากับเก้าหก
สองเก้ากับเก้าหกนะครับอ่า
ครับตัวเด่นของ
เก้าหามีโอกาสมาอีกบ่ลุงทรง
เอาหาแต่จะลองกันนั่นไว้
อ่า
ตัดได้
ตัวร่องกันไว้มีมีโอ มีโอกาสมาอีกท่านผู้ชมอืม ครับ
โตกันนี่บ่เอาก็ได้หรือครับ
กันตัวไหนครับลุงทรง
โตกันก็หกเจ็ดก็หนึ่งเก้ากันไม่ซื้อบ่ก็ได้
กัน หกเจ็ดกับหนึ่งเก้าอ่าเอา
มันว่ามันหลายตัวก็บ่เอาก็ได้
กับลุงทรงว่าตัวกันมีสองคู่นะครับ ตัด
ครับ
ก็ได้แต่ว่าเบ้าเถาเขียนลงให้นำลุงทรงว่ากันคือหกเจ็ดกับหนึ่งเก้าหกนะครับก็ยังอยู่ในตัวเด่นเก้าก็อยู่ในตัวเด่นอ่า
ครับ ครับ
เก้ากับหกนี่เด่นซ้ำกันบ่ลุงทรง
น้ำหนักเท่ากัน
น้ำหนักเด่นเท่ากันเก้ากับหกลุงทรงมาเก้ากับหก เด่นงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับชุดสามตัวลุงทรง
สามตัวก็จะมีอยู่สี่ชุด
ครับ
สามตัวครับ เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่
หกสองเก้า
หกสองเก้า
แล้วก็หนึ่งเก้าหก
แล้วก็หนึ่งเก้าหก
ครับผม
อันนี้ชุดสามตัว
สามตัวตรงตรงตรงต้นตรงต้น
สี่ สามตัวตรงๆพี่น้องสี่หาง มีตัวเน้นพิเศษวะชุดสามตัวเนี่ยลุงทรง
มันน้ำหนักเท่ากันเพราะว่าไปเอามาจากเด็กเด็กเด็กเด่นเด็กสอง
เอามาจากเลขเด่นสองหกหกสี่สองเก้าเก้าหก
อันนั้นมักอะไรก็เรียกเอา
อ่าแต่บ่มีมักในใจมักมัก มัก
ในใจผมในใจลุงช่องมักเก้ามีเก้าอ่ะ
ครับ
มักสองเก้าเก้าเก้าหกอะไรมักในใจ
มักในใจ
ต้นโตครับผม
อ่า มักในใจก็คือหกสองเก้า กับหนึ่งเก้าหกคะแนนอ่า นะครับต่อสี่หางลุงส่งมาเด่นทั้งสี่หาง นะครับชุดสามตัวนะไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องเผื่อมารางวัลเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลเลขท้ายรางวัลใหญ่ชุดสองตัวพี่น้องก็ไปหาสั่งจองหรือหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องได้
ครับ
นะครับ หลักหกนะครับหลักหกสองหก หกสี่หกหนึ่งลุงทรงเด่นให้สองหกกับหกสี่หลักเก้าสองเก้าเก้าหกเก้าห้าเด่นให้ที่สองเก้ากับเก้าหก อ่าเป็น
ครับ
เป็นมาลุงทรง
ครับผม
ตัวกันคือหกเจ็ดกับหนึ่งเก้า
คณะมันหลายตัวบ่เอาก็ได้
ตัวกันลุงทรงว่าตัดออกก็ได้นะครับตัดออกก็ได้นะครับถ้าว่าหลายตัว ให้เน้นในชุดในชุดหกคู่นี่เห็นบ่ลุงทรง
แม่นครับผม
เน้นๆคือสี่คู่มาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม ชมลุงทรงอยู่ในสายรอลุงทรงจนสี่ทุ่มนะครับที่จริงลุงทรงกับทรงมาให้นะครับผม แต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี ได้ฟังนะครับได้ฟังจากลุงทรงนะครับ งวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับวิ่งเก้ากับหกบนล่างเก้ากับมาหาเก้าถาดลุงทรง ถาตัดตัดชุดหาหนึ่งเก้านี่กับมาหาเก้าได้ดินะครับเนี่ย
เลขมันออกวนเพี้ยนอยู่หันมัน
อ่า เห็นไหมครับห้าเก้าถ้าตัดชุดนี้ก็เข้าห้าเก้าแต่ว่าหลักเก้าลุงทรงให้แค่เก้าสี่เจ็ดเก้าหนึ่งเก้า นะครับหลักหกคือหกห้าตรงๆนะครับ กลับตัวไว้ด้วยบอลุงทรง
แม่ครับผม เลขวิ่งนี่มันจะเขาต่อเนื่องอยู่เลขวิ่งเนี่ย
เลขเด่นนี่คือมาตลอด
ครับ
อ่า
เมื่อกี้นี่มาทั้งบนทั้งล่าง
เลข ครับ
ก็หก
อ่า
จับตามองดีๆ
อ่าอันนี้อันนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้องอันนี้แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อ สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม เอาลุงทรงย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นอีกรอบนะครับผม
ครับงวดวันที่สิบหก ตุลาหกเจ็ดครับผมตัววิ่งวิ่งก็จะมีหกกับเก้าน้ำหนักเท่ากัน
ครับ ครับ
จับคู่ให้ก็จะมีสองหก หกสี่หกหนึ่ง
ครับ
เน้นที่สองหกกับหกสี่
ครับ
สองเก้าเก้าหกเก้าห้าเน้นที่สองเก้าหกเก้าหกครับผม
ครับ
ตัวกันก็จะมีอยู่สองชุดเอาก็ได้เด้อพี่น้องเลย
ครับ
หกเจ็ดกับหนึ่งเก้า
ครับผม
กันไว้ ชุดสามตัวก็จะมี เจ็ดสองหก ห้าหกสี่ หกสองเก้า หนึ่งเก้าหก
ครับ
สี่ชุดครับผม
สี่ชุดลุงทรงเด่นซ้ำกันในพี่น้องเด้อแต่ถ้าว่าชอบในใจลุงทรงว่าเด่นตัวเน้นที่ติดเก้าหกสองเก้ากับหนึ่งเก้าหกมัน
วันนี้มาเก้าคือเก้าอะไร
มาเก้าคือเก้าที่ลุงทรง <laughs> เอา
ติดเก้าไว้
แคปหน้าจอครับผม เอาเนาะพี่น้องเนาะ ลุงทรงก็ให้ต้องวันแล้วบ่ต้องรอ นะครับ เดี๋ยวใกล้ๆอาจจะให้ลุงทรงย้ำให้พี่น้องนะครับเพราะว่าลงตั้งแต่ตองวด เอฟ ซี อาจจะลืมนะครับพอถึงใกล้ๆเนี่ย
โดนโทษ
มันโดนแมนลุงทรงเพราะว่าลงตั้งแต่ตองวด
เดี๋ยวเราก็ลืมเลย
อืม <laughs> ไปใกล้อาจใกล้มือจังจะให้ลุงทรงย้ำให้หรือจังใดถ้าลุงทรงว่างก็จะได้ฟัง นะครับลุงทรงเพื่อจะมีตัวที่เน้นๆอ่า
ครับ เอาแขนเขียนครับผม
เอาแคนๆให้ นะครับ
ห้าฟันดี
อ่า เอานะครับกลับบ้านดึกสู้มือบ่ลุงทรง
ประมาณนี้แหละครับผม
ประมาณเกือบสี่ทุ่มนะลุงทรงเนาะอืม
ครับ
นั่นแหละครับผมมื่อนี้ก็เลยเบาเถาก็เลยรอพี่น้องที่จริงลุงทรงก็ส่งมาให้นะครับลุงทรงมาลงได้เลยนะครับคืองวดที่แล้วนี่ก็ลุงทรงบอกเบาเถาลงเลยบ่ต้องรอนะครับมันดึก แต่มื่อนี้เบาเถาเลยว่ารอนะครับให้ เอฟ ซี ได้ฟัง นะครับอ่าพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับบ้านเก่าพานทองชลบุรีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดทำงานอยู่แถวโรงงานอุตสาหกรรมแถวนั้นนะครับเลิกงานยามมื้อแลงพี่น้องไปย่างตลาดนะครับแวะไป
มากินรสช่องไม่ได้กินรสช่องแกงไทยเลยครับเออ
อ่าลอดช่องแตงไทยลุงทรงวายำเลยของหวาน นะหวานมันพี่น้องเหตุงานมีเมื่อยซื้อกลับไปนะพี่น้องกินเขาแล้วกินล้างเขาเนี่ยโอ้มีแห้ง นะหรือจะ แกงอีสานบ้านเฮานะครับ หรือจะแวะไปถามแนวทางตัวเลขน้ำลุงทรงก็ได้พี่น้องอยู่ใกล้ๆไปถามลุงทรง
ครับ
เอาแคนๆไปถามลุงทรงเลยก็ได้
มีทุกรูปแบบ
อ่า มีทุกรูปแบบมาลุงทรง
ครับไทยเรา
อ่านะพี่น้อง นะครับเอาบ่าวเฒ่า รบกวนลุงทรงสามีครับดึกแล้วลุงทรงจะได้พักผ่อนพี่น้องนะครับทุกเสี้ยน
ครับผมขอให้ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งไก่โชคให้ลาภถึงมีเงินมีทองครับผม
ครับ ครับลุงทรงขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ เอาท่านผู้ชมทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็มีงานของเพิ่นนะพี่น้องเนาะ นะครับอันนี้ก็คำนวณนะครับผม มีเข่านะครับมีหลุดนะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปูพี่น้องนะครับ อ่า อ่า เอฟ ซี นะครับผมอ่า กะคอมเมนต์สุภาพด้วยพี่น้องเด้อนะครับเซียนไหนเพิ่นเข่าเฮาก็ให้กำลังใจนะครับเซียนไหนอาจารย์ไหนบ่เข่างวดบ่เข่านะครับเฮากับ อ่า ให้กำลังใจเพิ่น นะครับอ่า มีงวดเข่างวดหลุดนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเซียนตัวจริงอีกท่านหนึ่งนะครับลุงทรงพี่น้อง นะครับ แวะไปเล่นแวะไปพูดคุยได้นะ เอฟ ซี ถามเอาถอมาหลายนะครับว่าลุงทรงขายของอยู่ไสนะครับขายอยู่ตลาดนัดบ้านเก่าพานทองชลบุรีพี่น้อง นะครับลองแวะไปเบิ่งลอดช่องแตงไทยอร่อยลุงทรงมานะครับผมหลักกับเขาอาหารอีสานบ้านเฮา นะครับเลิกงานมาถ้าบ่อยากเฮ็ดอยากเฮ็ดกับเขาก็แวะไปอุดหนุนลุงทรง แวะไปพูดไปคุยนะครับแวะไปถามแนวทางนะครับผม ลุงทรงเน้นตัวใดนะพี่น้องเอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนพี่น้องนะครับพบกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ